องค์ประกอบของบทละคร คุณค่าของละคร วิชาศิลปะสาระนาฏศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตัวชี้วัดที่จะใช้วัดในเนื้อหานี้ นักเรียนสามารถระบุโครงสร้างของบทละครโดยใช้ศัพท์ทางการละคร นำเสนอแนวคิดจากเนื้อเรื่องของการแสดงที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ละครส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนมาจากวิถีชีวิตของคนในสังคม ผู้ชมสามารถเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ง่าย และนำข้อคิดที่ได้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะละครส่วนใหญ่จะสอดแทรกเรื่องราวด้านจริยธรรม ศีลธรรม ละครเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อผู้ชมละคร ละครสอดแทรกข้อคิดที่ดีไว้ ผู้เขียนบทละครต้องคำนึงถึงสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. คุณค่าด้านสติปัญญา คือ มีข้อคิด ปรัชญา อะไรที่แฝงอยู่ในละคร เช่น การสอดแทรกความรู้ ข้อคิดต่างๆ ที่นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 2. คุณค่าทางอารมณ์ ละครหรือภาพยนตร์ เป็นสิ่งที่มนุษย์นำมาชมเพื่อความผ่อนคลายอารมณ์ เพื่อความสบายใจ คลายเครียด ทำให้เกิดความสุข สนุกสนานเมื่อได้ชม 3. คุณค่าทางนามธรรม คือคุณค่าที่สัมผัสทางหู ตา สิ่งเหล่านี้เป็นคุณค่าที่ก่อให้เกิดความซาบซึ้งในด้านสุนทรี จบเนื้อหาในบทเรียนของวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำใบงานออนไลน์ด้วยนะคะ